รอเลนคนไหนรอเลนครับ
พูดคุยทักทายกันนะฮะ
ไม่มีใครชื่อรอเลนนะครับที่นี่
ผมชื่ออัศวินครับ
ผมชื่อพงษ์ครับ
ผมชื่อศักดิ์ครับผม
ตอสครับ
ไม่ใช่ตอสปิตินะ แต่เป็นตอสชูใจครับ
ยายหนุ่มยายไหนครับ ไม่มีครับ วันนี้ไม่มียายครับ
ไม่มียายครับไม่มียายครับหลายนี้ไม่มียาย มายงมายายอะไรหนู อีหนูเอ้ย
มีเมียไม่ได้ไดผมมาให้วันนี้แบบผมมายุ่งนิดหน่อยนะ โทษทีครับผม ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะฮะ
เพลงจีเหรอ อ่า
พี่ใหม่เหมือนโกแก่เลยค่ะ
ไอ้เหี้ยชัดมาก กีตาร์แม่ง ชัดสับ ไอ้เหี้ย
ห้ามออกสาวครับ เราจะไม่มีใครออกสาว
เสียงหัวเราะสามหลังเลย บ้านพี่มีหรอกเด็กฟิก มีแต่ผมวิกอะเอาไหม